อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งที่ช่องหมวยยกล้อกันด้วยนะคะ
ไม่ใช่ครับ
G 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 T N F
ยังพอยัง
ไป
ค่ะทานปลาเอา meeting
อืม
ทานปลาอัปเดตอะเอา meeting
เฮ้ยไม่ต้องเล่นแบบนี้แหละ
โอ้ยมันรู้เนี่ย
เอา
เรื่องของมัน
โค้ดไหม พี่ชายไปไหนอะพี่ชายไม่ได้เหรอฮัลโหลฮัลโหล
ใช่
มีใครจะเอาโค้ดไหมคะ
รอเกมพิมพ์ให้พิมพ์เอง
โอ้ยพี่ฮัลโหล
The fuck is this bro?
ไปเลยไหม
พี่โค้ดหน่อย
เลยยังอ่ะ
พอดีว่าจะเล่นแค่ตาเดียวค่ะ
โค้ดหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปนะกูไปดู YouTube เขาหมวยยกล้อใครวะ
เอ็นฟัง
โอ้
หมวยยกล้อเหรอ
โค้ดนะโค้ดนะ ครั้งเดียวครั้งสุดท้าย
หมวยยกล้อสีม่วงเองครับ พอดี stream อยู่ค่ะ
โค้ดโค้ดโค้ด เอ็มโค้ดอีกทีหนึ่งดิ
J Z G T N F
คนติดตามหกแสนนะคนเนี้ยเหรอพี่เอาเรื่องวะคนติดตามหกแสนนะครับ
กี่คนอะ
เอ้ยครับเล่นเลยผมไม่เล่นแล้ว
เอ้า
นอนเฉยเลยทุกคนนอนเลย
เพราะผมฆ่าเหรอครับ ไม่เล่นอ่ะฮัลโหลพูดดีๆครับไม่ได้
นี่มันจะได้ครบสิบคนน่ะ
คือผมถามโค้ชตั้งนานแล้วคือแบบอะไรก็ไม่รู้
ฮัลโหลเขาก็บอกกันอยู่
พูดไปหลายรอบแล้วนะ
เออ
ฮัลโหล
เราบอกหลายรอบ
J Z G J Z G T N F ฟังไม่ทันเหรอครับ J Z G T N F ฟังไม่ทันเองเหรอครับ J Z G T N F แต่ผมจะพูดเร็วๆนะ
เปลี่ยนคนพูดก็เปลี่ยนแล้วอะ
Z G T N F
ต้องเปลี่ยนเป็นสีฟ้าพูดดิน่าจะชัดนะ
ผมพูดไม่ชัดตรงไหน
นี่ไงเอาแล้วเออ
โอเค ได้เริ่มสักที
หูใช้หูหรือใช้อะไรฟังเออ ก็น่าจะจริงอะแหละฮัลโหล
เอ้ยเลย
สีดำเป็นครับสีดำเป็น
เอออะไรพี่
พี่ชายพี่ชายเป็น
แบบเนี้ย
ถ้าพี่เป็นไม่ให้ไม่เป็น
เงียบเงียบเอาเราเอาเราเอาเรา ไหนกันบ้างคะ
อยู่ที่
สีดำตายไม่มีประโยชน์บทไม่ต้องไม่ต้องตีบทนะ
เงียบพี่ชายเงียบพี่ชายเงียบ สีฟ้าอยู่ไหน
อยู่ตรง ทางเดินทางเดินระหว่างห้องกล้องกับห้องไฟ
สีน้ำตาลล่ะ
อยู่หน้า หน้าห้องยิงอุกกาบาต
เอาหลุด
อ้าว อ้าว
<laughs> เขาบอกว่าปิงมันเยอะเกินน่ะ
สวย
ทุกคนเชื่อเราไหมคนที่เป็นอ่ะคือเหลืองกับม่วงเว้ย เชื่อเราเปล่า เชื่อเราเปล่าลองลองโหวตสีเหลืองลองโหวตสีเหลืองแล้วชนะเลยเชื่อเรา
ใช่หนึ่งในนั้นก็คือสีเหลืองใช่
อันนี้เสียอะไรพูดเหรอครับ
เราหมดสีเหลืองโอเค
สีฟ้า
โหวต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 มีคนเดียวนั่นแหละที่จะไปฆ่าสีดำ
ครับผมก็พูดเหลืองกับสีม่วงเชื่อใจสีฟ้าด้วย
<laughs>
ช้าแล้วเนี่ยสีเหลืองเป็น
โคตรไม่เนียนนะพี่ <laughs> ข้าวผมโคตรไม่เนียนเลย
ใช่ใช่ ถ้าคุณตายรายต่อไปก็รู้เลย
โจทย์ด้วยเหรอครับ
ไอเนี่ยมันรู้เลยไอ้ส่วนตัวล้วนๆ
เออ แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
เร็วเกิน ยังไม่ได้ พูดอะไรเลย
ไอ้แบบ
เอารีบจบเกมเข้าเดี๋ยวสีม่วงขอเข้ามาอีกรอบหลุด
ต้องไปฆ่าคนอื่น จบแล้วจบแล้ว
มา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 
ว่าเข้ามาเลยค่ะพี่ว่าเข้ามาเลยกดลูกศรเข้ามาเลย
สีม่วงกดกาก เอ้ยจะบอกกดกากบาท <laughs> เกิดสามเหลี่ยมมาเลย
กดลูกศรเข้ามาเลยค่ะ
เออมา
นั่นไง
หัวเราะสะใจเกิน
แค่นั้นแหละ ไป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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบลหลุด
มีคนโดดมีคนโดดออกจากเครื่องบินนะครับ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดตรงไปนอนแล้ว เอาพี่เบล
เอ้ยอีกเกมหนึ่งพี่
อีกเกมนึงอีกเกมนึงเมื่อกี้ยังเล่นไม่ทัน
สุดท้ายอย่าไป นอนแล้ว
ไปอีกเกมหนึ่งพี่
หลุดก่อน
ไม่ไหวแล้วปวด
นอนเร็วจังเลย
เอาเลยเอาเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
พี่มา เอ เอฟ เค ก็ได้พี่ให้คนมันเต็ม ตัวแบบฟิตแมนเน็ตวิ
พี่เบล
นอนแล้วนะคุณนายเด็ก
อ้าว
จบแล้วจบเลย
ครับ
ไม่ปล่อย
พี่บ๊ายบายพี่สวัสดีค่ะ ไปไปเก้าคนก็ได้
ไปกด มา ขอแบบนี้แบบแบบกุมขมับอะ
เขาแบบสีดำกับขาวไป
ไม่แต่เมื่อ
ขอแบบ
คู่กันแล้วก็แบบ
กี้แบบ
ปวดหัวแบบต้องไปกินยา
เออ
นี่เส้นฉีดยาคุมเหรอครับ
ไม่
เฮ้ย
เบา เบา
สีส้มมีอะไรพูดป่ะครับ สีส้มขับต่อหน้าผมเลยเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะ
โหวตแล้วเนี่ย
ฮะ
อ่ะ
ไม่อยากได้อะไรเลย
ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ
ใช่ครับสีส้มครับ
เดี๋ยวเ
ครับ
อือฮึ
ดี๋ยว
มีคนมีคนเดินเดินลงมาเห็นได้ปะ
เดี๋ยวที่ไหน
เห็น
ที่ไหน
เออ
เห็นเห็น
สีส้มเดินเข้าไปแล้วก็ตาย
เห็นเห็นเห็น
ใช่ใช่
ที่ไหนอย่าเพิ่งที่ไหนหน้าห้อง
เออ
หน้า
ไฟเหรอ
อยู่อยู่ตรงเสาลากเลยตรงเสาลากเลยหน้าห้องไฟอ่ะ
ทางเข้าเลย
ไม่ใช่น้ำตาลเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ส้ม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 
ส้มส้ม
ข้าวลากันแล้วเนี่ยไม่ได้เอาไปข้างนอกเลย
ส้ม ส้มเพิ่งเดินลงไปกับแดงห้องโอทูไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เออ
ห้องโอทูห้องไฟ
ไอ
ส้มเพิ่งเดินลงไปกับแดงห้องโอทูไม่ใช่เหรอ
สีส้มอ่ะแวะเข้าไปในห้องไฟแล้วก็แล้วเราก็โดนลงมาคนเดียวแล้วสีส้มก็เดินตาม
ฮะ
เออสีส้มเดินตามลงไป
อ้าวเดี๋ยวไอ้สัตว์สีน้ำตาล
สีน้ำตาลเพราะว่าน้ำตาลอ่ะน้ำตาลอ่ะเดินมาจากข้างล่าง
ใช่เหรอ
ไอ้ดำมั่วซั่วอีกแล้ว
โอ้
นะสีส้มกู โอ้สยับเลย
เดี๋ยว แล้วมีใครบอกเห็นด้วยกับกูว่าไอ้อัน <laughs> สามคน
ผมเห็นสีส้มไงนึกว่าสีส้มฆ่าในห้องไฟ
ตาม ตามบอดสีเหมือนกัน
ไอโอพูดไม่ดูอะไรไม่ถามใครก่อนเลยเว้ย
ไม่นะสีส้ม
แบบคือคือคือสีฟ้าก็อยู่เว้ยก็แบบเออส้มมันเดินไปกับแดงไอ้
ขอโทษ
ไอ้สัตว์
น้ำตาลเดินมาจากข้างล่างแบบเออแล้วแบบส้มค่าต่อหน้าแบบ
เออสีสีน้ำตาลเดินมาจากข้างล่างเออไอ้สัตว์โอ้โห
ไอ้ดำ
พลาดละพลาดละ
ว่าจะจัด
เออเนี่ยบอกเลย
ไม่เป็นไรสีส้มสีส้มเราโหวตน้ำตาลกันมาเราโหวตน้ำตาลกัน
โทษตะคริปต์
เออ
โอ้
เรา รอบหน้าไปโหวตน้ำตาลแล้วก็เอาดำออกไปด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะกูมองผิดไอ้เหี้ย
โอ้ยเจอกัน
สีส้มยังเอ๋ยอยู่เลยอ่ะ
ยังหัวเราะไม่เลิกเลย
ใครมึงหัวเราะอะ
เอามาแปะมือได้แล้ว
เชี่ยอะไรกันเนี่ย จะจริงจังไหมอะ
สีน้ำตา
ตายตาย
ล
เฮ้ยกูมองผิดเป็นสีส้มได้ไงวะไอ้อะ
ไม่ที่หัวเราะเมื่อกี้คือสีน้ำตาลมันเดินมาเว้ย
กูมองเห็นเป็นสีส้มได้ไงวะ
นั่นแหละ
ตา
ไม่ใช่ปะ
จริงๆสีส้ม
ถั่ว
จริงๆสีส้มก็เป็น
แล้วก็ดูมั่นใจมากเลย
ฮัลโหล แล้วคือสีขาวนี่คือไม่ต้องเล่นใช่ไหม
ไม่
ไปเกมนะ อยากให้ทุกคนครบด้วยนะ
สีส้มก็เป็นเหรอ
ใช่
ไม่เห็นปะกูบอก
เอ้า
เอ้า
แล้วเออ
เฉยเลย เฉยเลย
ปะ เออกูรู้ไอ้แบบกูรู้
อะไรคือจบเกม
ก็เชื่อแล้วเป็นเนี่ย
เอา
เอ้า
เอาสรุป
บ้า
สรุปสี
เลยเหรอ
สีสีส้มเป็นเหรอ
อะไรอะ
สีส้มเป็นเหรอ
บ้า
อย่างเจ้าอ่ะ
กูบอกแล้วกูอ่ะคนนั้นแบบสืบสืบแบบโอ้โห
เอ้ย ไอ้สีส้มมันทา สีส้มเป็นอีก
มึงดูกูสืบเสียไอ้สัตว์โอ้โห
สืบเหี้ยอะไรเขาเรียกกันตาบอดสีไอ้สัตว์
เว้ย
เยี่ยมไม่ปาดต่อหน้าบอกสีส้มเป็นครับ กุมขมับจริงๆอะเกมเนี้ยเออไปแม่งกุมขมับอะ
เฮ้ยแต่สีส้ม
ปวดหัวเลย
เอาเมื่อกี้นะ
เออ
โกงไอ้สัตว์เลย
เออก็บอกแล้วเออเออก็บอกแล้วสีส้มไอ้
มึงไม่ต้องบอกแล้วมึง มึงเงียบไป คุณนึกว่าคุณจะได้ตายฟรีแล้วอะสีส้มครับ
อืมไม่
ไม่คือสีส้มคือสีส้มยังไม่ได้ทันดับอะไรเลยค่ะยังไม่ได้ค่ะ
ตายสิ
นะเอล
เฮ้ยส้ม
แบบเออ
เอาเมื่อกี้เนี่ย
ไม่บ้าเหมือนไอโอมอะ
ไม่แต่มันไม่ฟังไงมันไม่มีใครฟังไง
ในดิสมี
ไอ้
ไม่มีใครฟัง
แปดคนกดเลย
กดเลยเหรอ
เอากดเลยเริ่ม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 เลย
ก็เลยมีแปด แปด
กดไม่โดนว่ะ เพราะกูกดเลย
เติม
เป็นเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่า
กูออกห้องละกูออก
อะไรก่อน
ออกห้อง
กดโบสีดำค่ะทุกคน
งั้น
สีดำเป็นไอ้เหี้ย
ไอ้
นี่ขอ
ไอ้
ขอขอรีฮูดาวได้ไหม
ได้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 
มันแปดคนเองอะ
ไปไป
ได้ได้
ยืนรอตรงนี้ไปลี ไปลี
กูจะตายไหมล่ะ ไอ้เหี้ย
<laughs>
พี่ค่ะพี่
จะกดทำไม
อ้าวเฮ้ย
เนี่ย
กำลังจะไปดูที่ประจรเลยจะกดทำไม
สองสองแล้วก็ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมไม่กดตั้งแต่แรก
ไม่มันกดไม่ทันเว้ย
แล้วทำไมไฟมันดับ
แล้วแล้วก็กำลังกำลังจะเดินไปดูที่ประจรแล้วแบบสีม่วงกด
ยืนยืนรอ เนี่ย
ไอ้สัส
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
สีม่วง กันเหรอ
เกมอะไรวะเนี่ย ขอรีบมีคนบอกขอรีบกูดาวนะ
ขอสุ่มขอสุ่มขอสุ่มสีดำสีดำ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเหี้ยเลย
ไหม
ไอ้เหี้ยเสียง
สีดำไหม
ไม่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 
สีม่วงสีม่วงทำลายหลักฐาน
เออสีม่วง
สีม่วง
สีม่วง ไปเลยสีม่วง กดทำไม
ทำลายหลักฐาน
เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ดูดิว่าโหวตถูกไหม
กูสีเฮ้ย
กูกะว่ากูจะซีเรียสแล้วอ่ะ
รู้สึกจะไม่ถูกอ่ะเหมือนจะไม่ถูกนะไม่รู้
มึงรีบกดไปทำไมเจ๊ครับ
เอ้ากูรีบอะทำไม
กูจะมาโดดท่อกับใครดีเนี่ย กูขอค่านะเจ๊เจ๊คนคนนี้ขอค่า
เห็นไหม
แต่
อะไรกันวะเนี่ย
แต่ละเกมแม่งจบไวจัง
ว่าที่หลังจะกดนะสีม่วงเออ
สีขาวบอกสีดำเป็นแล้วสีขาวก็เป็นด้วย
คือแบบชมพูโผล่มาปุ๊บสีม่วงกดเอ๊ะ
จริงด้วยนะ
ฆ่าปุ๊บสีม่วงโหวตปั๊บไปอ่ะ
สีว่าไม่อยู่ในดิสปะเนี่ย
อยู่อยู่
อยู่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 
เราขอโทษ ว่าไม่ทำลายหลักฐาน
โอ้ยไอจนจุกแล้ว
หัวยานเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้แบบ
เสียงใครสะท้อนวะน่ะ
เออเสียงใครสะท้อนวะ ใครหลับวะ
เสียงใครโกนอ่ะ
เออใคร เฮ้ย
เอาไว้ครับ
กดทำไม
เอาไอ้สัตว์
แล้ววิ่งไปทางนั้นทำไมไม่ดูที่มาจอดก่อนแล้ว
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
ก็เห็นสีส้ม
โหวตสีดำออกเลย
แล้วก็
ฟังฟังฟัง
กดเนี่ย
สีส้มเลยฮะ
เราฟัง
โหวตดำออกเลยดำกด
ฟังฟังฟัง ฟัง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 
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำตาลเหลืองม่วงยืนอยู่หัวยานแล้วไฟก็ดับแล้วสีม่วงก็วิ่งมาก่อนสีน้ำตาลวิ่งมาทีหลังสีเหลืองตาย
โอเคสีน้ำตาลวนเลย
ได้เลย
โอ้โห
เฉย
ไอ้สัส สีน้ำตาลบอกกูทำอะไรผิด
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ใช้สารเตี้ยปะเนี่ย
อันนี้
ใช่ครับ
อะไรเนี่ย ร้อนจัด
สารเตี้ยทำตี้
ปวด
สารเตี้ยทำตี้
จัดอะไรเนี่ย โอ้โห
เอ้ยเพอเพอเพอสีม่วงเป็นด้วยเปล่า
สีม่วงอ่ะมามามา
No
เออ
เออ คนเครียดตัวเนี้ยเครียดมาก
เย็นดี
เสียงใครรูดบัตรวะ
รู้นะ รู้นะว่ารูดบัตรไม่ผ่านอะ จะรู้นะ เขาขำอะไรวะน่ะ
เฮ้ยกิฟต์ตักกิฟต์ตัก
ขำ
เราเป็นคนเส้นตื้นค่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย โอ้สีแดงกู
เวทมึงกระโดด
เดี๋ยวนะ
กูเห็นสีแดงไอ้สัตว์
กูเดินเข้าไปมันจะตาย
เวทมึงกระโดด
ไม่ไม่ใช่ก
เวทมึงกูระโดดไอโอ
มึงอะแหละแบบมึงอย่ามาไอ้สัสมึงฆ่าแล้วบทเองอย่าอย่าอย่า
สีแดงเห็นปะ
สีขาวครับสีขาวครับสีขาว
สีแดง
ขาวเป็นครับสีขาวเป็น
สีแดง
โอเคสีขาวเป็น
เป็นครับ ใครไม่เชื่อผมนะฮัลโหลเออ
สีไม่สีดำก็สีแดงอ่ะอะดำแดงอ่ะกูให้เลยไม่ดำก็แดงสองคนนี้แหละ
เดินไปเลยอ่ะ
แล้วเป็นคู่ไอ้สัส
ไม่ดำก็แดง
ผมเป็นสีขาวค่ะไม่รู้กูเดินออกมา
เป็นคู่เป็นคู่
กูอ่ะไม่ดำก็แดง
ไปนะ คน บอกแล้ว
สงสัยตั้งแต่มันไปกดปุ่มแล้วไม่ดูชีพจรแหละ
ไม่ดำก็แดง
อะไรวะเนี่ย
ห้องนี้เล่นเกมแบบจบไวมากเลย
มันซีเรียสแต่ว่า มันซีเรียสเกินไปแล้วว่ะเราขอแบบ นี้
อย่าเลยเดียว
อ่ะ ใครเขารูดบัตรไม่ผ่านเหรอ
ใครรูดบัตรไม่ผ่านวะเนี่ย
กรุณาเป็นหมายเลขครับทุกคน
ใครรูปแบบไม่ผ่าน
อยากไปกดปุ่มเวลาเขารูดบัตรเลยอะน่าจะร้อนน่าดู
เออมีคนตายมีคนตายเจ๊
ไม่รู้นะว่าโดนฆ่า
ใครโดนฆ่าไว้ก็เลย ใครโดนฆ่าไว้แบบ
เหี้ยนึกว่าโดนฆ่า
ไม่รู้นะว่าโดนฆ่า
ไอ้ส้ม กูอยากศพสีเหลืองอยู่ข้างบนอันนี้เลย
ไหนอะ
dropship drop dropship
มึงขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
กูมีลากจรวด แล้วไขกุญแจกูยังไม่ได้
มึงไปลากตั้งแต่ทีแรกอะมึงลากตั้งแต่ทีแรกแล้วไม่ใช่ตอนแรกอะ
กูกลัวโดนฆ่ากูไม่ได้ลากอะครับกูวิ่งลงมาเลย
กูไม่เชื่อ
อืมอย่ามา
อ้าว
สีเหลืองมันตายตั้งนานแล้วฮัลโหล
เหลืองมาตายเมื่อกี้
ตายตั้งนานแล้วใครดูชีพจรฮะเออไอ้สัตว์
เสียงไมค์เขาวะ
ไม่ดู
เปล่าเอ็ม
ว่าว่า
ดับเบิลยูแพ้ กูว่าเอาอีกแล้ว กูว่านะ
ไอ้สัตว์
สี เออ แล้วไม่รู้
drop ship สีส้มเปิดไฟ สีส้มก่อนที่จะเปิดไฟมาจากไหนอะ
ก็อยู่แถวนั้นแหละอยู่ห้องออฟฟิศ
อยู่แถวนั้นเหรอ
ห้อง ห้องออกซิเจนโอทู
ไม่ได้ไปไหนเลยใช่ปะ
ใช่ห้องต้นไม้
ใช่เปล่าสีส้มใช่เปล่า
สีน้ำตาลอยู่ไหนวะ สีน้ำตาลอยู่ไหนจ๊ะ
สีน้ำตาล
ฮัลโหล
เสียงตา
หลับปะเนี่ยโนเวกี่ทุ่มเองคุณเที่ยงคืน
อืม
หลับอะไรเนี่ย
ลงลงเปิดไมค์บอกว่าอยู่ห้องโอทูนะครับ
โอทู
อยู่กับ
เอ้า
ไม่เห็นสีส้มเหรอ
อยู่ด้วย
เราไม่
ไม่
กันเหรอ
เห็นสีส้มเหรอ
ไม่เห็นนะครับ
เอ้า
อ้าว
เอ้า
แล้วเอ็มอยู่ไหนอะ
เจอคนไป
ปิดไฟได้ปะ
ไม่ได้นี่
ใครเป็นอะ
ใครเป็นตัวพ่อ
ใครเป็นใครเป็น
ไฟได้ปะ
สุดนะครับ ตัวชอบตัวหน่อยข้างๆนี่เลย
เล่นแบบปิดไฟได้ปะฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเราไหม
ตัวชอบเลยตัวท่อเลย
ไปแบบเออนั่นแหละสวยไอ้สัตว์
มีคนมีคนไหมมีคนไหม
ห้องนี้กดยังไงบ้างเนี่ย
สีอะไรเป็น
คนเดียวเหรอ
ไม่สีอะไรเป็น
เฮ้ยผมรีบไอโอม
สีดำเป็นอะ
สีดำดำ
สีดำเป็นอะ
ยังไม่ได้ดู quest เลย
นับหนึ่งถึงยี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่
วิ
ห้า
ลืมปรับความเร็วอ่ะโทษที
หก เจ็ด แปด
เราเราจะตายกันหมดนี่
เก้า สิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้ายี่สิบ
เฮ้ย
เอาละครับ
ไอ้เหี้ย
เป็น สอนเลขไงวะ
บอกเลย เป็นนะตายทุกคนบอกเลยเนี่ยออกไปแล้วหนึ่งตายไปแล้ว
เจ๊
โดนแดก
เจ๊
สีดำเป็นเด้อ
ครับผมสีดำเป็นครับ
ต้องทำเคสทำเคสเพื่อชนะ
กูเห็นหลังมึงอยู่เจ อืม
อยากเล่นมาปิดไฟได้ปะไม่เอา reactor อะไม่เอาคอม
อ้าว
ติดไฟอย่างนี้
ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน
impostor ก็รู้
มึงไปไหน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไหนวะ
แบบแบบแบบไม่ก็เอาแบบ vision น้อยๆไง
เฮ้ยเฮ้ยไปครับไปครับ
โดนแล้วเรียบร้อย
เออเรารู้นะว่าเธอตายอ่ะ
ไปแก้ไอ้นี่อ่ะไปแก้วะ
ไหนวะ อุ้ย
ใครแก้คอมหมูอ่ะ
เดี๋ยวใครไปแก้คอหมูวะ
เร็วความเร็ว ศูนย์จุดห้า ไปเลย
แค่ มัน โอ้
ฟาสแปดเลยเดี๋ยวฟาส
แป๊บแป๊บแป๊บหาย
ดอดอ
เปิดยีราฟไปต้องคำยาย
จอดำ จอดำจอดาดา
ไอเจระวังไอเจไอเจระวัง
เอา
เพลงกูอีกแล้วอ่ะแอบ
มีหรือเปล่า
โอ้ไม่เห็นหรอกเชื่อดิ มา
เนี่ย
โอมระวังโอมระวัง
อุตส่าห์บอกบอกใบเต็มที่
เฮ้ย มีคนป่วยมีคนป่วยวะ มีคนป่วยวะ
ติดโควิดนะครับ
ป่วยก็อยู่บ้านดิวะ
ห้องชิวน้ำตาลไม่เชื่ออีก
คนป่วยก็อยู่บ้าน
น้ำตาลห้องชิว
เออ
ห้องชิวห้องชิวตรงใกล้ๆเราตายอ่ะห้องชิวน้ำตาล บอกแล้วห้องชิว
เะ
น้ำตาลห้องเขียว
เอ๊ะ เอ๊ะ
หนีเร็วหนีเร็วหนีหนีเร็วหนี ร้อย
รู้ตัวเอง
อ่าจบแล้ว สีม่วงขอตัวก่อนนะคร
ไม่มีใครเห็นับอกเลย
บ <laughs> เอาไว้โอกาสหน้าเล่นกันใหม่ จะ add ชื่อ Gift Duck ก่อนก็ได้นะ ไว้ไว้มา stream ด้วยกัน
โอเคจ้า
โอเคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ